กฎเหล็กเด็กดีของซาบี้ 10 ข้อเน้นวินัย สมัยเล่นบอล แกโคตรเทพ แม่นยำมีวินัยเข้มแข็ง ครบเครื่อง พอมาเป็นนายหัว แกก็ไม่ได้หย่อนยาน ยังเอาวินัยแข็งๆมาปกครองลูกน้อง และนี่คือกฎเหล็ก 10 ข้อที่ซาบี้กำชับให้นักบอลในคาถาแกทำตาม ข้อ 1 ห้ามมาสายเป็นเรื่องปกติของนักบอล แต่ซาบี้บังคับให้มาก่อนซ้อม 90 นาที หรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง โหดกว่ายุคโค้ชคูมันที่ให้นักบอลมาก่อน 30 นาทีทำแบบนี้เพื่อให้นักเตะพร้อมที่สุดก่อนซ้อม ข้อ 2 สตาฟต้องมาก่อนนักเตะอีกซาบี้วางกฎไว้ว่า พวกเอ็งต้องมาก่อน 2 ชั่วโมง เพื่อมาคุยแผนวางแผนทำงานกันก่อน ข้อ 3 นักเตะและสตาฟต้องกินข้าวพร้อมกันที่โรงอาหารสโมสร โดยเฉพาะนักบอลในทีมชุดใหญ่ นี่ห้ามไปกินที่อื่นต้องกินอาหารที่สโมสรให้นักโภชนาการจัดไว้ให้เท่านั้น คุมอย่างเฮียบทุกเม็ด ข้อ 4 ใครทำผิดโดนปรับเงิน ที่จริงอันนี้เคยถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ได้นำกลับมาใช้อีกครั้งในยุคซาบี้เฮียบไมระ ข้อ 5 ไอ้โทษปรับเงินนี่มันจะหนักขึ้น ถ้ามีความผิดซ้ำซาก ค่าปรับจะบวกขึ้นเป็นเท่าทวี คูณทบเพิ่มทีละเท่าหนึ่งของจำนวนแรก เพราะฉะนั้นอย่าซ่ากับกฎ ข้อ 6 ก่อนแข่ง 2 วันเต็ม ทุกคนต้องเข้าบ้านตัวเองก่อนเที่ยงคืน ห้ามเที่ยว ห้ามย้วย พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อ 7 จงตั้งใจซ้อม เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้นักบอลมีชื่ออยู่ในทีม อย่าทำเป็นเล่นในทีมระดับนี้ ซ้อมดีหรือไม่ดี สตาฟเขาเห็นหมด เขามองออก ข้อ 8 นักบอลทุกคนต้องควบคุมกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลโดยตรง คือทำได้ แต่อย่าเยอะให้สัมภาษณ์อะไรก็ต้องกรองดีๆ ข้อ 9 งดกิจกรรมความเสี่ยงสูง พวกกีฬา extreme เล่นบอร์ดเล่นอะไรหวาดเสียว งดไปเลย เดี๋ยวบาดเจ็บ ข้อ 10 ดูแลรักษาภาพลักษณ์ตัวเองไว้ให้ดีตลอดเวลา รักษาทัศนคติไว้ให้ดี เป็นนักบอลบาร์ซ่า ต้องเป็นทูตให้กับสโมสรไปในตัวด้วย วินัยพวกนี้คือรากฐานของความสำเร็จ ถ้าปฏิบัติได้อะไรดีๆ ก็จะตามมาเอง เพื่อการกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ วินัยต้องเจ้มจน